พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญ จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนผู้ใคร่ในบุญทั้งหลาย ธรรมเนียมของ วัดป่าพุทธคยาก็จะมีการ กล่าวข้อธรรมเล็กๆน้อยๆ พอ เตือนใจของท่านสาธุชน วันนี้ จะยกเอาเรื่อง สมมุติ ถ้า ได้บ้านมาหลังหนึ่ง ได้บ้านได้รางวัลอะไรขึ้นมาก็ดี โยมได้บ้านมาหนึ่งหลัง สิ่งแรกที่โยมจะทำคืออะไร บางท่านบางคน ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงก่อน เราได้บ้านมา เราก็ต้องไปสำรวจบ้านเรา สถานที่ รอบนอกกว้าง ยาว บ้านแล้วก็เข้าไปดูในบ้าน บ้านเรามันมีกี่ห้อง มีห้องน้ำตรงไหนมีประตู เข้ามีประตูออกมีหน้าต่างตรงไหน เรา ก็ต้องสำรวจ สำรวจบ้านตนเอง เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้จักว่าห้องห้องเรามีกี่ห้อง เราได้บ้านมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เราอยู่กับเขาโดยไม่ไปสังเกต โดยไม่ไปสำรวจ ว่า บ้านเรามันมีกี่ประตู มีห้องนอนกี่ห้องมีห้องน้ำกี่ห้องเราไม่เคยสังเกตเลย ถ้าเราไม่สังเกตเราก็อยู่กับเขาไป เขาถามอะไรมาเราก็จะไม่ตอบไม่เข้าใจ ดังนั้น กายที่เราได้มานะมันไม่ใช่เป็นตัวเรา อย่างถาวร แต่มันเป็นตัวเราเพียงชั่วกาลหนึ่งท่านว่าอย่างนั้น ถึงท่านว่าอย่างนั้นให้เราเชื่อเลย เราก็ต้องดูว่าเหตุใดเราต้องเชื่อสิ่งนี้ไว้ก่อนเพราะว่าร่างกายของคนแต่ละคนเกิดมาเขา ไม่มีใครอยู่เป็นอมตะ เขาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ดังนั้น สิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราก็เรียกว่าจิต จิตใจของคนเรา ที่ว่ามันสั่ง สั่งให้เราคิดนู่นให้เราทำนั่นให้เราทำนี่ ตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ใครเคยสังเกตไหมว่ามีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ บ้านแห่งกายเราเนี่ยมหาภูตรูปสี่กว้างศอกยาววานาคือใครเคยสังเกตดูบ้างว่าใครเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเราได้บ้านมาก็จะนึกว่าบ้านเนี่ยเป็นของเราเลยลืม ลืมนึกถึงว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน ลืมหาเจ้าของ หาใครที่เป็นคนที่เข้าไปอยู่เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไปค้นดู ไม่ได้ไปค้นดูตัวเจ้าของบ้านที่แท้จริงเขาอยู่ข้างใน มันบอกว่าร่างกายของคนเราก็เหมือนเทียนนั่นแหละ เกิดมาก็เหมือนคนจุดเทียน เทียนมันก็ ไหล มันก็กินเนื้อเทียน แสงสว่างมันกินเนื้อเทียนไล่ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็หมดไป ร่างกายของเราเกิดมาก็มีการเกิด เกิดขึ้นมีการเสื่อมอยู่ตลอดเวลาทำให้โต โตขึ้นมา เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมา บังคับให้โตวันสองวันก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นธาตุธรรมชาติ ต้องเลี้ยงดูด้วยข้าวอาหาร อาหารหยาบอย่างที่กล่าวไปเมื่อวานเขาร่างกายก็จึงโตได้ พอโตแล้วเราอยากให้เขาอยู่อย่างนั้นเป็นอมตะ ก็ไม่ได้อีก เขาเป็นธาตุธรรมชาติ ที่เรายืมมาใช้ บุญกุศลของเรานี่แหละยืมเขามาใช้ได้รูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนบุญกุศลทำมาไม่พร้อมวิบากกรรมได้พิกลพิการก็มี บางคนทำมาดีมีรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ผิวพรรณ ผ่องใส รูปร่างสมส่วนสมส่งอันนั้นเป็นลักษณะของผู้มีศีลเป็นผู้โกรธน้อย เขาก็ได้ผิวพรรณดีรูปร่างดีลักษณะ เรียกว่าอานิสงส์ของการได้เป็นคนได้พบพุทธศาสนานะ ก็เป็นอานิสงส์ที่เราได้สร้างคุณงามความดีมาผู้ใดพร้อมในรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติก็คือว่า ทำมาพร้อมทั้งทานทั้งศีล ทั้งสมาธิภาวนาพอสมควร ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจ ว่าบ้านเนี่ย มันเป็นของเราชั่วคราวเราก็จะเข้าใจว่าตัวเรานี่แหละบ้านนี่คือเรา ใครพูดอะไรมาเนี่ยเราก็ไม่เคยระลึกถึงตัวเจ้าของบ้านเลย พาให้ พาให้คนอยู่ภายในนี้ เดือดร้อน มีโกรธมั่งมีโลภมั่งมีหลงมั่ง จิตของคนเราเวลา รับอะไรมาเนี่ย ถ้าไม่เราไม่เข้าใจประตูทวารทั้งทั้งห้า ทั้งหกรวมลงที่ใจ เราไปไปเก็บเกี่ยวสิ่งใดที่กระทบมา กระทบมาแล้วมันก็จะลงสู่ใจทันที ลงสู่ใจทันที สิ่งที่ตกลงไปสู่ใจเนี่ยถ้าเรา ถ้าเรายึดมั่นไว้มันก็เหมือนเราเก็บขยะไว้อยู่ในใจเก็บขยะไว้เก็บขยะไว้ ขยะที่เก็บไว้ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม สิ่งไม่ดีเช่นเขาพูดอะไรมาไม่ดีเราก็เก็บไว้แล้วเขาทำอะไรมาไม่ดีก็เก็บไว้ เก็บไว้จนจิตเศร้าหมอง ขยะเต็มห้องเลย ขยะเต็มห้องหัวใจ จิตใจเราก็เศร้า ฉะนั้นจริงๆบ้านที่เราเข้ามาอยู่ใหม่ๆมันเป็นความว่างเปล่ามันไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรรกรุงรัง ถ้าเราเข้ามาบริหารเป็นเราจะแยกว่าอันนี้เป็นห้องครัวอันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องห้องนอนห้องรับแขก เราจะสามารถบริหารได้ว่า เมื่อเรามีร่างกายเข้ามา เราได้ร่างกายมานี่เราอยู่ที่ ภพไหนภูมิไหนของของโลกที่พระพุทธเจ้า ได้บัญญัติไว้ว่ามีสามสิบเอ็ดภพภูมิ ภพภูมิที่สามสิบภูมิคือกามภพรูปภพอรูปภพกามภพคือภพที่ยังบริโภคกามอยู่เช่นเทวดา ลงมาถึงมนุษย์สัตว์เดรัจฉานแล้วก็ อบายภูมิ ส่วนรูปภพคือผู้ที่ได้รูปฌานนู่นไปเสวยภพอยู่ข้างบนเป็นผล อรูปภพก็คือเป็นผลพวก มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสมาธิ ส่วนผู้ที่ไปสู่อบายก็คือผลเหมือนกันผลจากการกระทำกรรมที่เป็นบาป พวกที่ไป ไปพรหมก็ดีไปเป็น เป็นเทพเป็นเทวดาก็ดี ก็เรียกว่าพวกพวกที่ไปอยู่อานิสงส์ภูมิสุขหรือภูมิที่ทุกข์จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน อสุรกายพวกสัตว์เบื้องต่ำก็ดีก็คือผล ผลที่เกิดจากภูมิเป็นมนุษย์นี่แหละ ภูมิที่เป็นภูมิมนุษย์ฉะนั้น ที่เรา ดำเนินตามพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเราป้องกันไม่ให้ไปอบาย ไม่ให้จิตเราไปอบายภูมิคือมีศีลเป็นที่ตั้ง มีศีลมีทานมีภาวนาทุกทุกที่ท่านก็จะสอน สอนเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมาธินี่แหละเรื่องภาวนา แต่ว่าชาวชาวพุทธส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าแต่ประเทศไทยทั่วทั่วโลกเลย ทั่วโลกส่วนใหญ่เขาก็จะติดอยู่แค่พอใจอยู่แค่การให้ทานเพราะมันง่ายดี อย่างอย่างไม่ใช่ที่ไหนหรอกทุกที่บอกว่าให้มาหิ้วปูนหิ้วทรายเข้าวัดไม่ชอบเลย แต่ว่าให้มานั่งสมาธิมาสวดมนต์น้อยน้อยคนที่จะมาทำทั้งนี้ส่วนนี้มันเป็นแก่นของพุทธศาสนาถ้าเราไม่มาฝึกตัวสมาธิไม่มาฝึก ไม่มาฝึกสมาธิเนี่ย มันจะได้แค่แค่เปลือกศาสนา เพราะว่าสมาธินี่มันเป็นกับพี่พุทธศาสนาจะทำให้เรามาเรียนรู้ มาเรียนรู้บ้านของตัวเรา ถ้าเราไม่มีสมาธิเราจะไปเห็นการเข้าออกของ ของ เอ่อตัวเจ้าของบ้านคือตัวจิตเราไม่ได้เลย เราจะไปรับรู้ตรงไหนเราจะไม่มีสติในการรับรู้ในการที่เราอยู่ในโลก โลก ทุกวันนี้เขาเรียกว่ากามภพเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องผัสสะสัมผัสตลอดก็คือการกระทบทางทางรูปทางเสียงทางกลิ่นทางรสทางโผฏฐัพพะ วัตถุเหล่านี้ เป็นที่ตั้งของแห่งกามทั้งหลาย การที่เราไม่มีสติไม่มีการสังวร เข้ามาสู่กายในกายไม่มีสมาธิที่ตั้งมั่นไว้ดี สิ่งที่มากระทบ มันจะมีอยู่สามสิ่ง สิ่งที่มากระทบแล้วน่ายินดีก็เป็นฝ่าย กามตัณหา กระทบแล้วน่ายินร้ายก็เป็นวิภวตัณหา ก็คือฝ่ายโลภะฝ่ายโทสะ กระทบแล้วไม่รับรู้ก็เป็นโมหะ ดังนั้นถ้าเราชีวิตเราเกิดมาเราไม่เคยมาทำสมาธิเลย เราก็จะไม่ไม่สามารถมาเห็น มาเห็น ความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อมีการกระทบแล้วไม่มีการกลั่นกรอง ไม่มีการหยุดอยู่ที่กาย ทุกอย่างที่กระทบทั้งห้ามันจะรวมลงที่ใจแต่เราไม่มองไม่ได้เห็นใจเพราะว่าเรามัวส่งจิตออกนอก ไปอยู่ที่รูปบ้างที่เสียงบ้างที่กลิ่นบ้างที่รสบ้างโผฏฐัพพะบ้าง จิตไปอยู่กับอารมณ์ทุกขณะทุกขณะทุกขณะเขาเรียกจิตส่งออกนอกเวลาทุกข์เขาไปตัดพ้อต่อว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ ลืมหันมาดูใจ ลืมหันมาดูใจ ฉะนั้น การที่จะมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่าให้ มีทานมีศีลแล้วมันเป็นพื้นฐานอย่างดี จริงๆโยมมีแล้วนะสมาธิก็มีอยู่พอสมควรเขาเรียกว่าสมาธิในการใช้ชีวิตประจำวันเพียงแต่เสริมเพิ่มเล็กๆน้อยๆจำเช้าเนี่ยเวลาเรานั่งฟังพระมันก็เป็นสมาธิแล้ว สมาธิที่ไม่ฟุ้งซ่านไม่หดหู่ไม่มีนิวรณธรรมครอบงำสมาธิเท่านี้มันก็ยังพอที่จะทำให้เริ่ม เริ่มเดินปัญญาได้แต่ปัญญาที่จะละเอียดมันต้องอาศัยสมาธิที่สงบพอสมควรที่จะมองเห็นว่าโอ้อันนี้กระทบมา ทางตาหูจมูกลิ้นกายมันจะลงสู่ใจเราจะสามารถเห็นใจของเรา เห็นใจเราจะไปขนขยะเข้ามาห้องห้องของแห่งใจของเรามันจะเห็นเลย มันจะกรองอาหารที่ไม่ดีมันก็กรองมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรส่วนอาหารดีมันก็รู้จัก มันจะรู้จักว่าของของที่จะต้องเก็บไว้เป็นห้องครัวคืออาหารดีก็คืออาหารบุญ อาหารบุญก็รักษาอาหารไม่ดีก็ไม่เอามา เราจะสามารถกรองกรอง กรองผัสสะทั้งหลาย เราอยู่ในกามภพ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเป็นวัตถุแห่งกาม เมื่อเราพอใจแล้ว มันจึงเป็นกามท่านบอกว่าอารมณ์อันวิจิตรงดงามใดในรูปอารมณ์นั้นมันเป็นกามการกำหนัดอันเกิดจากความดำรินั่นแหละเป็นกามเพราะฉะนั้น เมื่ออยู่ในกามภพเลี่ยงไม่ได้เลยคือการกระทบ แห่งวัตถุแห่งกาม แต่ว่าทำไมครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านท่านผ่านพ้นเรื่องกามมาคุณไปแล้ว ท่านจึงพ้นไปจาก สิ่งเหล่านี้ถามว่าท่านผัสสะอยู่ไหม ผัสสะมันก็มีอยู่ตลอดว่าผัสสะมันเป็นการทำงานของขันธ์ห้าทำไมท่านไม่คล่องทำไมท่านไม่ทุกข์ทำไมท่านไม่โกรธคนไม่โลภไม่ไม่ไม่มีโลภะไม่โทสะโมหะเพราะว่าท่านมาฝึกรู้ตัวการรู้ตัวทั่วพร้อมก็เหมือนการศึกษาเรียนรู้บ้านของท่านนั่นแหละ แล้วก็เรียนรู้เจ้าของบ้านฉะนั้น ถ้าเราเกิดมาพระพุทธศาสนาเราขาดการเรียนรู้จากตัวเราเรียนรู้ ธาตุของเราเรียนรู้ขันธ์ห้าเรา เราก็เป็นคนดีเฉยๆอยู่เป็นคนดีที่ยังต้องทุกข์อีกต่อไป ฉะนั้นถ้าผู้ใดต้องการที่จะทราบซึ้งคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ค้นหาตนเองให้เจอคือในตัวของเราฉะนั้นวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่มีจิตศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนาขอ ความคิดอันดีงาม จงสมหวังทุกท่านทุกคนเจริญพร ขอโอกาสครูบาอาจารย์ ยะถาวาริวะปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิติโย วิวัจจันโต สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติ อายุวันโนสุขัง มารังกโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิจานตัง อาเกปุเท ปสันทานังดากินายเยอนุตเร อาเกธัมเมปสันทานังเวราโกปัสเมสุเก อาเกสังเกปสันทานังปุญญาเกเตอนุตเร อากาสมิงทานังดาดาตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอายุจวันโนจายโสกิเตสุขังบาลัง อากาสดาธเมทาเว อากาธรรมสมาหิโต เดวะพุทโธมนุโสวากาปโตปโมทเทติภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ครูบาอาจารย์เที่ยงครึ่งนิมนต์ปลงอาบัติที่อุโบสถบ่ายโมงลงอุโบสถนะครับผม ญาติโยมจะไปฟังก็ได้นะชั้นล่างชั้นบนพระนั่งกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะ กราบพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ พร้อมแล้วกราบค่ะ
เออมันต้องเสียงดังสิดิ หาเมื่อกี้นี่ นะของอาจารย์